สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการไม่ขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วจะหายใจไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารที่กินได้อาหารที่กินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง หัวหอมและหอมแดงนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงหัวหอมนะครับ หัวหอมนี่ก็มีหลายชนิดเหมือนกัน แต่ว่าหัวหอมแต่ละชนิดเนี่ย เอ้ย เรามาดู เรามา เรามาพูดถึงค่า pH กันก่อน ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ด แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม หัวหอมแต่ละชนิดอ่ะ จะอยู่ที่ ห้าถึงห้าจุดแปด นะครับ เช่นหัวหอมแดงอ่ะอยู่ที่ ห้าจุดแปด หอมหัวใหญ่อยู่ที่ ห้าจุดหก ถ้าหากวัดตามค่า pH เนี่ยมันต่ำกว่าเจ็ดมันมีกรด แต่ว่า ห้า หก เจ็ด เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้โดยที่คนเป็นกรดไหลย้อนไม่ต้องกังวลเลย แต่ว่าหัวหอมอ่ะเหมือนจะกินได้ใช่ไหม แต่ไม่ครับผม หัวหอมเป็นผักที่มีแก๊สมากนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัวด้วย ซึ่งน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนครับผม และส่วนประกอบของหัวหอมเนี่ยสามารถทำให้ กระเพาะเราระคายเคืองและอักเสบได้ อืม คือค่า pH อ่ะมันอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ แต่ว่าหัวหอมก็มีแก๊สซึ่งไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ ดังนั้นก็ไม่ควรกินนะผม แล้วก็ ยุคนี้ก็มี เอ ไอ แล้วเนาะ ผมก็เลยไปสอบถาม เอ ไอ เพิ่มเติมนะครับ เอ ไอ ก็ได้บอกว่าหัวหอมเนี่ย ความเป็นกรดสูง หอมแดงก็เหมือนกับหัวหอมชนิดอื่นๆที่มีกรดในระดับสูง ซึ่งสามารถกระตุ้นหรือทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ลงได้ กรดเหล่านี้อาจทำให้หลอดอาหารระคายเคืองและทำให้เกิดอาการเสียท้องหรือไม่สบายได้ เอ ไอ บอกว่าความเป็นกรดสูงนะครับผม อืม และมีแก๊สทำให้ท้องอืดได้ หอมแดงผลิตก๊าซในระบบย่อยอาหาร ซึ่งอาจส่งผลให้ท้องอืดและไม่สบายตัวโดยผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน อาจทำให้อาการแย่ขึ้นได้ หัวหอมมีสารประกอบกำมะถัน ซึ่งสามารถทำให้เกิดกรดในกระเพาะและเพิ่มความเสี่ยงต่อการกรดไหลย้อนได้ นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ ตอบมานะครับผม ดังนั้นทั้ง เอ ไอ และก็ทั้งข้อมูลที่ผมไปหามา ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่ออยากไปอ่านนะครับผม ก็หัวหอมก็หัวหอมและหรือหอมแดงเนี่ย หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่า เพื่อความ ปลอดภัย หรือเพื่อความชัวร์นะครับผมที่จะหายกรดไหลย้อนไวๆก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพอทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วกรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ